สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BENELLI ครับ Imperiale400 ครับรถคันนี้เนี่ยจดทะเบียนปี 2021 เลขไมล์ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยเหมือนใหม่จะสวยแค่ไหนมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูเลยครับ 5,462.9 กิโลเมตรแท้ครับ กรอบรถไม้สวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวกุญแจครบ 2 ดอกนะครับหัวโช้คเดิมสวยไม่มีรอยขันรอย service ดูแผงคอบนนะครับไม่มีรอยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับมาพร้อมกับโลโก้ BENELLI ด้วย แฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิมนะครับเป็นโครเมียมสวยนะครับแล้วก็นี่ครับประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีเลือนลางแม้แต่จุดเดียวปลอกแฮนด์เดิมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ BENELLI นะฮะ ตุ้มปลายแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมครับรวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมไม่คดไม่งอนะครับนี่ครับกระปุกน้ำมันเบรกดูครับตามแมวสวยใสไม่มีรอยนะครับกระปุกน้ำมันเบรกฝาปิดก็ไม่มีรอยไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีละลางนะฮะชุดสีถังเดิมครับฝาถังสวยไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับยางกันลื่นด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะครับครบๆเลยเบาะนั่งเบาะซ้อนไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มีที่จับกันตกด้านหลังมาให้ด้วย ด้านหน้าครับโคมไฟหน้านะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นไฟหน้าตาเพชรแบบนี้สวยใสไม่มีรอยหินนะครับแกนโช้คสวยไม่มีรั่วซึมแน่นอนครับบังโคลนหน้าครับเป็นสีเดียวตัวรถนะครับเดิมๆไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์เช่นเดียวกันสภาพ 80% ขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับที่ลวดเดิมสวยดุมล้อเดิมนะครับกระบอกโช้คครับไม่มีรอยหินนะครับไฟทับทิมอยู่ครบนี่ หน้าเครื่องนะครับแห้งๆใสๆเลยครับเห็นไหมครับคอท่อสวย ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับฝาวาล์วเดิมไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมแล้วครับกาวแข้งเครื่องฝั่งขวา ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับพักเท้าครับยางเต็มนะฮะขาเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน ตาติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราได้เป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลยครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดเดิมครับไม่มีคราบสนิมดุมล้อเดิมสวยนะครับยางหลังนี่ 80% ครับเกือบเต็มนะฮะดูนะฮะ 5,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับไฟท้ายเดิมท้ายเดิมครับตอนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นศูนย์ตรงแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย ท่อเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับเห็นไหมครับขาวๆใสๆสวิงอาร์มสวยครับไม่มีบุบยุบรอยเฉือนด้านข้างไม่มีนะฮะ ยางพักเท้าฝั่งซ้ายนะครับเต็มๆครับ 5,000 กิโลเมตรแท้คันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะ ฝาวาล์วนะครับนี่ฮะไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูเลยครับแห้งๆใสๆเลยนะครับเห็นไหมฮะไม่มีหลุดล่อนนะครับ มากระบอกโช้คด้านหน้าครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS แล้วด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า BENELLI นะครับ Imperiale400 ปี 2021 คันนี้ครับ 5,000 กิโลเมตรแท้ 109,000 บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศซื้อเงินสดลดได้แถมฟรีค่าส่งทั่วประเทศเอาไปเลยฮะ ถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีแบบนี้ เลขไมล์แท้แบบนี้ที่สำคัญครับบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจแน่นอนคุณต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับธนบัตรนนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ